มาแล้ว ตอนแก่ที่ผมไม่ได้ลงคลิปมานานมากนั่นนี่ นานปู่นานย่านาน ตานานยายนะครับผมนานมาก มันก็ค่อยนานเลยนะ ผมจะมาเล่นกันเลยนะครับผมนะ วันพัดใหม่ EP ที่2ครับผมนะ ซึ่งผมนั้นไม่ได้ลาดแล้วนะครับ ลาด1 ล้านนะครับ หรือเปล่าแต่มันค่อยได้นะ อ๋อป้าลาดนี้แฟนนะผมนะ ลองเข้าไปดูกันเลย ที่จะบอกให้ครับนะ หนึ่งฮะ บอกให้เลยนะครับว่า มีแต่ ตัวโกงๆครับผมนะ แต่มีราชาใต้ดินด้วยครับผมนะ มีเอสประมาณเท่าไหร่วะเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันเลย มาครับผมนะ ทีมผมก็เป็นอย่างนี้นะครับนะ ค่ะที่จริงกดกะ ไม่รู้ใส่มาทำไมแต่ใส่มันครบคอนะผมนะ โอ้โหเดี๋ยว ให้มันครบคอนะผมนะ เดี๋ยว ลองไปสู้กับลำโบนะผมนะ ไปตึงตะแค่ไหน นี่ครับ เดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยวคนตึงๆคนนี้ ไม่น่าจะไหว ป่ะ น่าจะไหวอยู่มั้งนะหรือน่าจะไหวอะ ลองดู ผมจะสู้คนนี้เลยนะผมนะ มาดูกันครับ นะ โดดไปก่อนได้จากว่าเด็กรัวแขนมาครับ ฝั่งผมได้เปิดก่อน ชึกชักชึกชักชึกชักไป ติดสตันเกลิวแล้วก็ บทที่2ตัวนะผมนะ หมูแมงไรเดอร์ผมบัฟไม่ทัตสึมากิมานะผมนะ เขารัวแขนมากับมาครับชึกชักชึกชักชัก ไปแต่ยังดีที่ ของนี้ครับฮัตสึมากิบัมบอมเบย์ครับปุ๊บปั๊บโอ้โหแรงจริงๆครับ แรงมากๆเลยเอาใส่ทัตสึมากิผมทัตสึมากิผมตาย ที่หายแล้วแต่ไม่เป็นไรครับมีบาวซันอยู่ครับปั๊บ ผมลืมบอกเลยบาวซันนี่เป็นตัวเออาบวงครับตัวแบกทีมของจริงครับนะ แต่จีเรายิงไปครับติดเผาไม่เกลิวนะ เดี๋ยวจบก็ได้รู้แค่นั้นครับจึกจักจึกจักจัก ไปครับ เดี๋ยวกดมันบึ้มบัมบัมไป บับให้ บาวซัน โดนต่อยหน้ากระบาลต่อย เดี๋ยวเอาตอนรับฉันได้สิ่งที่ ต่อยไปครับ บึ้มบัมบัมเบ แล้วก็นี่ครับตอนบน มันผมนึกชื่อท่าไม่ค่อยออกนะ แต่ว่า โหดจริงๆครับ งั้นขอลองไปดูศึกต่อไปเลยครับ ลองดูคนนี้กันครับปั้มครับ ดัง 220,000ครับ เออใช่ครับ 220,000สตันวัคซีนเขาครับ บัฟให้ทัศมากิมาครับแต่แทงท็อปเขาเปิดก่อนครับ นี่ขนาดบัฟสปีดแล้วนะครับเนี่ย แล้วเขาตุ้มตามไปตึ๊บมัดมาตะกี้ แล้วมาถึง ทัศมากิผมครับบึ้มบอมบอมเบไปเฮ้อ โอ้โหไม่ค่อยเป็นไรครับเพราะติดโล่ แทงท็อปมาเตอร์ครับ เดี๋ยวมาดูวอลซันตัวตึงตัวโหดตัวโหดตัวกระโดด โคตรโหดเลยครับ โอ้โหโคตรตึง ตึงที่สุดในโลกครับนะตัวนี้ อันนี้ผมอวยนะ มันตึงที่สุดในโลกครับ ไม่ต้องใส่ธรรมะตึงที่สุดในโลก ไปครับทัศมากิเอายังไม่ตายครับเหลือเลือดนิดหน่อยครับ อย่างนี้เลยประมาณให้ทัศมากิไป อย่างนี้อุ้ย อันลูกรักผมมาลูกทำปีชาเลยครับ เอา เดี๋ยวนะมีลูกไฟครับ โอ้โหมันจริงๆ ไปดูอีกศึกต่อไปเอ๊ะมันต้องศึกต่อไปแล้วเอาคนนี้เลย 100,000ครับ 190,000 190,000 พัดปั๊มให้ ทัศกิได้บุ้มบอมบอมไปครับ โอ้แต่ไม่ได้ใส่อะไรแบบไม่ เจ็บเหมือนกัน โอ้อันนี้เขาก็เจ็บเหมือนกัน พลังเขาเยอะกว่าผมนะ แค่170,000เอง เอ้ยเดี๋ยวเราจะเย็นได้ ใจเย็นใจเย็นมาสิ ปาดอะตอมิกมาเลยปาดให้มันตายไปโลด ชับ โอเค ปาดตายแล้วไปครับ เชียงฉางเชียงเจ้อโอ้โห อะไรวะเนี่ย โอเคครับเราดูความประลองพอใจแล้ว เดี๋ยวลองไปดู อื่นดีกว่านะผมนะ ไปดูศึกดวล ตัว นี่ครับปีศาจกับฮีโร่ครับผมนะศึกตัวเอา ไม่ได้ให้เล่นนะผมนะ ศึกตัวปีศาจกับฮีโร่นั่นคือ มันจะแยกเป็นปีศาจกับฮีโร่นะผมนะ ทีมฮีโร่กับทีมปีศาจ แต่ผมไม่ได้เล่นนะไม่ได้เล่น แป๊บซูมไปโอ้โหไม่ได้เอียนเดียวเอง ไอ้ที่ผมสุ่มเมื่อกี้มันก็คือ รูปภาพของผมนะพอเราได้ครบทั้ง หมดรูปภาพมันจะเพิ่มพลังตามด้านล่างเลยครับผม เริ่มประสานเพิ่มพลังโจมตีทั้งทีม 400 แล้วก็ค่า SP 2400 ครับ ตึงใจได้ ดูทีมของผมอีกครั้งดีกว่า ของผมก็จะใส่อย่างนี้เลยครับผมนะ ของสมุกิก็ใส่อย่างนี้เลยครับผมนะ ของเด็กก็ใส่อย่างนี้เลยครับผมนะ ราชาขี้เกลือก็ใส่อย่างนี้เลยครับนะ โอเค ก็ใส่อย่างนี้ครับผมจีนอต นี่ มุมเรื่อยๆนี้ความเร็วอย่างเดียวนะครับผมนะ ก็ใส่มั่วๆเลยครับผมนะขอให้เป็นความเร็ว นะ แต่ไม่ได้แต่ว่าได้เปิดก่อนนะผมนะ มาได้ติดบทขยี้แล้วก็ตังตัน มาจะให้มูมิเรอร์เปิดก่อน มูมิเรอร์ก็จะบัฟมันสมุกินั่นนะ ล่าสุด สมุกิก็จะมันก็จะสีนั่นนะ แต่ก็คือ ถ้ายิ่งติดหมวกขยี้เยอะ ก็ยิ่งเพิ่มความแรงนะ เลยต้องให้เจ้าประเดี๋ยวเปิดก่อนเพื่อติดหมวกขยี้นะ เล่นไหนต่อดี นี่8 นาทีแล้วเหรอเนี่ยเร็วจัง นะ ผมว่าเราไปเล่น ไหนดูวะ ไหนดูวะ ไหนวะ นี่ดีกว่าไม่มีอะไร ผมว่าเราลองไปเล่น เดี๋ยวมันยาวนานไป นี่แล้วกันนะครับนะ ขอฝึกฝนนะผมนะ อันนี้ก็เขาฝึกฝนนะ มันจะแบบ นะครับนะ เดี๋ยวผมไม่ได้ขอฝึกฝนดีกว่าจบคลิปแค่นี้ดีกว่า อ่ะ ผมรีวิว คืออันนี้มันให้เราสุ่มตัวละครนะผมนะ ตรงนี้แล้วมันเอาตัวละครให้เราเลือกอย่างผมเลือกลินลินเนี่ยมันก็ให้ลินลินมา และต้องไปจัดทีม ไปสู้อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ โอเค รีเซ็ตฟรีได้ ต้อง30 ครั้งเลย โอ้โห เจ็บกันแล้วเนี่ย ช่วยหรือเปล่าทัน ยุงมา โอเคว่าแค่นี้นะมาแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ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 จนถึงด่านบอสก็คือบอสโบลอสนะ แล้วก็ถ้าผ่านบอสโบลอสแล้วก็มาท้าทายนี่นะ ต้องผ่านด่านทั้งหมดก่อนนะนะนึงท้าทายได้ สำหรับคลิปนี้ก็น่ามีเพียงเท่านี้ครับนะ ก็ขอจากไปก่อนนะผมครับสวัสดีครับ อันนี้ให้เราบุกมาพอดีนะมันนะ ได้ก่อน ให้เราบุกคือให้เราเล่นกับเพื่อนได้นะมันนะ แต่เล่นเซิร์ฟเดียวกันนะ ผมอยู่เซิร์ฟเท่าไหร่ผมไม่รู้ผมจำไม่ได้ อ่ะ มาเลย มา ตอนนี้มีคนแบบผมนะ โอ้เจ้าอีใหญ่มาทำไมวะเนี่ย โอเคว่านะ ผมเนี่ยอีใหญ่ นี่ครับผมเคกบาลไปถึงเทียบเคกบาลโคตรเบาอ่ะ ใช่หาพ่อ ตายหาพ่อหาแม่หาปู่หาย่าหาตาหายายครับ นี่ไงครับผมเสกผมเกิดมาใหม่นะ มันเกิดได้2 ครั้งนะผมนะ แล้วนี่เคกบาลครับ มันโดดทุ่มครับ ไปพุงไป พุงย้วยเหมือนกันนะเราเนี่ย มานะครับผมนะมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว เอาแล้ว มา ตีมนะ จะตายแล้วนะ โอ้โห ตีเบาอ่ะ อ่ะรถตัดรถไฟ นี่ สุดยอดติดลูกหัก บึมบัมบัมเบ ตายแล้ว เอาทัน กว่าจะได้ตีครับ โอเค ก็คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้โอ้โหโคตรเกลือ โอ้โห คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับเดี๋ยวกดผิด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 